สวัสดีครับผมฟุกทีวีเน็ตครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟ Apple Craft ใน SkyWars นะครับ วันนี้เรามาเข้ากันเลยครับ จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม เข้าเซิร์ฟ SkyWars ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่า นี่ครับมีคน มีตรงนี้อยู่ เข้าไปเลย ตรงนี้มันน่าจะมืดผมเปิดสุดแล้ว แล้วที่เหลือก็รอ เท่าไหร่แล้ว เปิดตรงนี้จะเห็นตรงนี้เยอะนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ แล้วก็รออย่างเดียวให้มันเริ่มเล่น รอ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 30 วิครับ อีก30 วิอีก30 วิ โยโย่บัดดี้บัดดี้ยูยูยูบัสแมนโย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  จึ๊บแป๊บหนึ่งครับ เอ้ย เปิดแสงนิดหนึ่ง อยู่ what the man โยโยโย what the man ฮะ ยัง หมดเวลายุง เริ่มต่ำต่างงั้นนะ เร็วแซ่ เน็ตก็ไม่ค่อยดี5 4 4 3 2 1เป้งเป้งไปแล้วครับ โอ้โห เฮ็ดแค่ นี่ฮะ เฮ้ย เอาหมวกมาทำไมสองอัน แล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บ จะใช้ดาบเพชร diamond ซ้อนเอง ข้างล่างจะมีอะไรครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บกางเกง ใส่ เดี๋ยวผมขอปิดในคำพูดบ้าก่อนเยอะเกินละ นะครับ จะลุยเลยไหม ผมจะรอ ดีกว่า รอให้เคสรีครับ โตโตโต นี่ก็จะเป็นตรงกลางนะครับ ตรงนั้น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 ก็จะมีกล่องอยู่4กล่อง โจ้ ว้า ไปแล้วครับ จะไปดีไหม ผม PVP ไม่ค่อยเก่งด้วยสิ เดี๋ยวรอให้ได้ธนูมาก่อนแล้วกัน ตรงข้ามมันมีคนหรือเปล่า ไปดีกว่าไหม ไปก็ได้ปะ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ผมเล่นเป็นอันที่หนึ่ง เฮ้ยจุ๊บ ไปแล้วครับไปแล้วครับ หวังว่าจะมีธนูนะ โอ้โหโอ้โหเหยียดเป็ด ใส่ชุด เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เอ้า ยัดแค่เอ้า กู สัตว์ เวนเอ้ย เสื้อกู เสื้อตู้อยู่ไหน จากกันไป เจ็บช้ำเดือ คิดถึง คิดถึงพ่อ ไปแล้วไปแล้วจีจีกาย เชนลีหรือยัง ชิงโอย ลอยดาว โอ้ย เฮ้ยก็คนเดิมนี่หว่า ผมแบกิวเลยจะมาสอนการเล่นเอาชีวิตรอดอย่างไม่ถูกวิธี ไปไฟกับไอ้นั่นเลยรอเชลลีไปไฟเลยดีกว่า ไปไฟเลยครับไปไฟเลยวู้ เอา เอา ไอ้ควาย ฮ่าว่ะทุกคนเห็นกับเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าครับ มันล่วงลงไปต่อหน้าต่อตา แค่นี้ก็กระโดดไม่ได้ควาย โอ้โห ไม่มีบล็อกด้วยสิสวยแล้วเกือบ แล้วไหมครับ อุ้ยแล้วกูจะไปยังไงอะ สวยแล้วสวยแล้ว ขึ้นแป๊บ โอ้ shit what the fuck you นิ่ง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  กูดอก มันเป็นไม้กูนะเว้ย เฮ้ยเฮีย จะขึ้นยังไงอะ นี่ไงเอาลงมา คิดถึงเอ้า เฮีย คิดถึงพ่อ ไปแล้วขึ้นแป๊บ เกือบแล้วเมื่อกี้ อุ้ย คราวนี้ครับเต็มเนื้อเต็มเนื้อจังหวะนี้ จึ๊บจึ๊บ ผมว่าข้างล่างจะมีของนะ เต็มน้ำเต็มเนื้อครับจังหวะนี้ โอ้ธนู กางเกงเพชรของเราเป็นกางเกงเพชรแมว ไปบุกกันเลย เฮ้ยเมื่อกี้มันตกไปแล้วไม่ใช่หรอวะ ไม่บอกยัง วู้ อึ๊บย่อ ผู้เล่นเหลือกี่คนอาจจะอยู่ตรงนู้นหมดแหละ มีเกาะพิทักษ์ตัวให้เราไหม เสื้อเพชรอะมีบ่ มีเสื้อเพชรไหม ไม่มี มาครับเสื้อเพชรครับเราจะไปหาเสื้อเพชรกันดีกว่า มินิเกมนี้ไม่จบ แล้วก็ไอ้นี่ฮะ เปิดไว้ดีกว่าจะได้รู้ กางเกงเพชร เมียหรือตะเกาะอ่ะ กินหัวมึงเอ้ย จุ๊บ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  เช็ดลุยแล้ว1 2 3ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยจ่อ เสื้อเพชร นี่ไงมาแล้วครับจังหวะนี้ มาแล้วเกาะเพชรเต็มตัวแล้วมึงเอ้ย1 2 3 1 2จุ๊บ มาเขาจะไฟบอกมาเลย มันไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยใครอยู่ในสกายวอลมั่ง ไปไหนกันหมด บอกมาสิครับ พี่ไม่เคยบอกไง อินเกม มามึงมา กูทันมึงน่ะไปไหนวะ เจ็ดเป็ดมองไม่เห็น ไปไหนของมัน ต่อไปเองก็ได้วะ Help me please ไม่มีใครเล่นเลยเหรอ กูจะจบคลิปยังไงวะเนี่ย ไปไหนกันหมด โอ้นั่นไง เกาะมันกากกว่าเราเว้ย แล้วก็สู้มันได้เหมือนเดิมวู้ฮู้ ต่อไปหามันครับรัวๆครับจังหวะนี้ รัวๆครับ ไปแล้ว ไม่สนแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่ได้บวกกับใครเลย มันตกตายกันหมด อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยตายซะเถอะตายซะอุ้ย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  นี่ อู้ เย้ เย้ที่หนึ่งเว้ย วู้ ชนะแล้วผู้ชม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับเซิร์ฟ Apple Craft จบแล้ววู้ฮู้